สวัสดีครับ ผมแอดมิน VIP Crypto Trade คลิปนี้นะครับแอดจะมาอัปเดตบอท Rebalancing นะครับของ Pionex นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตเกี่ยวกับการใช้ทุนขั้นต่ำนะครับ เพียงแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับเท่านั้นนะจากเมื่อก่อนเนี่ยที่ถ้าเปิดบอท Rebalancing เนี่ยเพื่อนๆต้องใช้ทุนขั้นต่ำถึง สองร้อย ดอลลาร์นะครับในการเปิด สอง คู่เหรียญและถ้าเพื่อนๆเพิ่มอีก หนึ่ง เหรียญขึ้นไปเรื่อยๆ เป็น สาม เหรียญ สี่ เหรียญ ห้า เหรียญนะครับก็ต้องเพิ่มทีละ ร้อย ดอลลาร์นะครับเป็นอย่างต่ำนะฮะแต่ปัจจุบันนี้นะครับในเวอร์ชัน Mobile App นะที่ทางทีมงานปรับเนี่ยสามารถใช้ขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์ และถ้าเพื่อนๆเพิ่มจาก สอง คู่เป็น สาม เป็น สี่ เป็น ห้า นะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มแค่จาก ยี่สิบ ดอลเป็น สามสิบ ดอล สี่สิบ ดอล ห้าสิบ ดอลเท่านั้นนะครับซึ่งถือว่าใช้น้อยลงมากๆนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นในเวอร์ชันเว็บไซต์นะครับเว็บเว็บไซต์บนเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยของ Pionex เนี่ยตอนนี้ยังเป็น สองร้อย ดอลลาร์เหมือนเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เวอร์ชันแอปไปก่อนนะครับในการที่จะเปิดบอท Rebalancing ของกระดานเทรด Pionex นะครับและก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียดเนี่ยแอดขอแนะนำก่อนนะครับว่าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครกระดานเทรด Pionex นะครับสามารถสมัครผ่านลิงก์แนะนำของแอดได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปวิดีโอทั้งหมดนะครับแล้วก็ในกลุ่ม Line Open Chat ในเพจ VIP Crypto Trade ของแอดนะครับโอเคครับผมทีนี้เนี่ยคลิปก่อนหน้านะครับแอดได้แนะนำเป็นฟิวอ่า Future Bot Future Grid นะครับของกระดานเทรด Pionex ที่เพิ่งอัปเดตเส้น grid ได้ถึง ห้าร้อย เส้น ซึ่งถือว่าเยอะนะครับที่สุดสำหรับบอทสายฟิวเจอร์นะเยอะที่สุดกว่าทุกที่ที่เป็นบอทเช่นอของกระดานอื่นๆนะครับและตอนนี้เนี่ยตัวบอท Rebalancing นะครับใช้ทุนขั้นต่ำเนี่ยปกติใช้ทุนน้อยที่สุดปกติแอดแนะนำเนี่ยจะเป็นที่ KuCoin นะครับบอท Rebalance เพราะใช้ขั้นต่ำ สี่สิบ ดอลลาร์นะครับ Binance สองร้อย ดอลลาร์นะครับแต่ปัจจุบันนี้นะฮะ Pionex ได้ปรับให้เราเข้าถึงง่ายนะครับ อยากจะเปิดหลายคู่ อยากจะใช้ทุนน้อยเหมาะกับคนทุนน้อย แล้วก็ค่าเทรด trading fee ต่ำนะครับ ค่าธรรมเนียมเทรด ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นนะฮะ ถ้าในเวอร์ชัน Mobile App นะครับ ก็ให้เพื่อนๆไปในส่วนของเทรดนะฮะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มาในส่วนของเทรดนะก็จะมีหลายๆบอทนะครับ ในนี้ยังไม่มี Signal Bot นะ ต้องเป็นเวอร์ชันเว็บนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Rebalancing Bot ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดจะลองเปิดด้วยเลยนะฮะ ก็จะมี Index Pool นะฮะก็คือมี Copy จาก Influencer Master ท่านอื่นๆได้นะครับ ที่เขาได้เปิด Rebalancing Bot นะครับ เช่นแอดกดเขาก็จะมีคำอธิบายนะครับว่าเซตนี้เหรียญอะไรบ้างนะครับ เกี่ยวกับอะไรเขาเปิดสัดส่วนเท่าไหร่นะ กด Copy นะแล้วก็เลือกแล้วไปแก้ไขได้นะฮะ เพื่อนๆสามารถไป manual ได้ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากเปิดเองมาในส่วนของ Customize ด้านบนตรงนี้เลยนะ กดเข้ามานะสลับมา แล้วก็กดที่ add new coin นะครับ จะเลือกได้ทั้ง spot index ที่ copy มาสักครู่นะครับ แล้วก็มี leverage นะฮะ ซึ่งมีความเสี่ยงแล้วก็จะมีการรีเหรียญ เพราะฉะนั้นแอดจะไม่แนะนำนะฮะ จะรีเหรียญทุกวันหรือทุกรอบอะไรของเขานะครับ เวลากราฟมันเกินนะแนะนำเป็น spot นะครับ และถ้าจะเปิดเป็นไม่ใช่เป็นเหรียญกับเหรียญเนี่ยแอดแนะนำเป็น ยู เอส ดี ที กับเหรียญนะครับ เปิดแบบ ห้าสิบ ห้าสิบสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูนะ ไม่มีเวลาตามกราฟเนี่ย เปิดเป็นครึ่งๆไปเลย แล้วก็ให้บอทจัดการ manage ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ระยะเวลานะฮะ เช่นแอดจะเปิด นะฮะเป็น บี ที ซี อี ที เอช คู่เหรียญใหญ่หลัก ให้มันปั้นเหรียญกันทั้งคู่ก็ได้นะครับ สมมุติเลือกมา สอง เหรียญ สัดส่วนก็คือที่เขาจะกำหนดก็คือจะแบ่งให้เป๊ะๆอยู่แล้วนะครับ ก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งเพื่อนๆสามารถปรับได้ นะครับ แล้วก็ทุนขั้นต่ำดูตรงนี้เลย เห็นไหมฮะ ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ ไม่ใช่ สองร้อย นะฮะ แบ่ง เหรียญละ สิบ สิบ นะฮะ เท่ากัน นะครับ ในส่วนของข้างล่างเพื่อนๆ ดูนะ บางทีถ้ามันปิด off อยู่ให้เปิด on rebalance นะครับ ส่วนโหมดการ rebalance เนี่ยจะมีอยู่ สอง โหมดด้วยกัน นั่นก็คือโหมดเวลานะครับ rebalance ทุกๆ ห้า นาที สิบห้า นาที หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นเวลา ก็จะ fix เวลานะครับ กราฟจะพุ่งจะแรง จะบวกไป สิบ ไป ยี่สิบ ก็จะไม่ rebalance นะ ก็จะรอครบเวลาเช่น ห้า นาที ก็จะปรับสมดุลทีหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเลือกเป็นโหมดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะมีที่นี่ได้ต่ำด้วยนะ บางที่เนี่ยขั้นต่ำแค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นอย่างต่ำนะครับ แต่ที่ Pionex ได้ถึง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าน้อยแล้วก็ถี่ขึ้นนะครับ ก็จะปรับรัวขึ้น กราฟสวิงถึง ศูนย์จุดสองห้า ก็ปรับเลย พอมันลากลากทุบๆลากลากยืดยืดหดๆเนี่ยก็รัวๆเลยนะครับ ก็เหมาะมากๆ เอสก็จะเลือกเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ create นะฮะ ก็จะมีการบอกนะครับ ปรับ rebalance ทุก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ investment ยี่สิบ ดอลลาร์นะ กด confirm นะครับ ก็รอสักครู่นะฮะ แล้วก็ที่ Pionex นะครับ บอท rebalance เนี่ย มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะครับ คำว่า more นะ จะมีตั้งแต่ปิดบอท เพิ่มทุนก็ได้นะครับ ถอนทุนก็ได้ นะฮะ สมมติทำรันกำไรทบ บอท rebalance เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือว่าเพื่อนๆใส่ทุนเนี่ย เวลามันกำไรนะ มันจะใช้กำไรเนี่ยแบ่งครึ่งๆ แล้วก็ทบต่อไปเรื่อยๆเลย แสดงว่าถ้าเพื่อนๆเปิดไปนานๆเนี่ยหลายเดือน ครึ่งปี ปีหนึ่งเนี่ย แสดงว่าทุนตั้งต้นเพื่อนๆ ยี่สิบ ดอลลาร์ แต่ปัจจุบันบวกกำไรที่ทำรอบไปแล้วเนี่ยอาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ดอลนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งๆอยู่ เช่นท่านร้อยดอลก็แบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เหมือนเพื่อนๆสูบลูกโป่งเนี่ยไปเรื่อยๆ จากการซื้อถูกขายแพงปรับสมดุลไปเรื่อยๆ กำไรที่สะสมจะแบ่งครึ่งๆ สะสมสองฝั่งเป็นเงินสดและเหรียญไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จน ทุนมันเพิ่มขึ้นนะฮะ จากแบบ ยี่สิบ เป็น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องเพิ่มทุนเลยก็ได้นะครับ รอเติบโตไปกับตลาด ทำกำไรส่วนต่างสะสมของสะสมเงินไปเรื่อยๆนะครับ เหมาะมากๆนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ มีเปลี่ยนเหรียญได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้ เปลี่ยนเหรียญคืออะไร ถ้าเกิดกลางทางเพื่อนๆอยากเปลี่ยนสัดส่วนนะครับ หรือเพิ่มเหรียญลดเหรียญปรับเหรียญเนี่ย กด Change Coin นะฮะ เนี่ยปรับได้เลยนะครับ บอทก็จะรีและปรับได้ทันทีนะ สมมติแอปเพิ่มอีกเหรียญหนึ่ง เป็นสมมติลองเอาใกล้ๆก่อนเป็น Aave แล้วกัน นะเห็นไหมฮะ สัดส่วนก็จะเกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องกดปรับสัดส่วนเองทีให้มันแบ่ง สาม ส่วน นะครับ อะไรแบบนี้เดี๋ยวแอดค่อยมาทำคลิปรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกครั้งหนึ่งนะกดกลับมามีอะไรอีกนะฮะ Withdraw Investment เนี่ย สำหรับถอนทุนนะครับ ถ้าตอนนี้ยังถอนไม่ได้เพราะว่าขั้นต่ำเปิดบอทคือ ยี่สิบ แต่ถ้าเพื่อนๆ run เพิ่มทุนเข้าไปเองนะครับ หรือ run กำไรไปจนมันมีกำไรแล้ว สามารถมาถอน ทุนตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ add investment เพิ่มทุน สมมุติเพื่อนๆออมรายเดือน ไม่ไม่อยากออมแบบโฮคือเติมเติมไปเรื่อยๆ DCA ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆสามารถมาใช้การ rebalance ได้นะครับ ปรับสมดุลไปสิ้นเดือนเพื่อนๆก็มาเพิ่มทุนเข้าไประหว่าง run ครับ เช่น ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยเติมเข้าไปเลย มันก็จะใส่เข้าไปจาก ยี่สิบ เดิมเป็น สี่สิบ แล้วก็แบ่ง สอง ฝั่งนะครับ ตอนนั้นมีกำไรอยู่มันก็ จัดการเกลี่ย manage ให้นะครับ ง่ายมาก นะฮะโอเค ทีนี้มาดูในส่วนของแชร์ก็คือเหมือนกับแชร์รายละเอียดนะครับ ไม่มีอะไร และ detail ตรงนี้นะครับการเทรดเนี่ย ตรงนี้ยังไม่มี history ซึ่งปกติถ้ามีการปรับสมดุลตรงนี้เพื่อนๆเช็คได้นะครับ จะมีการบันทึกเลยว่าซื้อปรับขายอะไรยังไงนะฮะ balance change คืออะไร ตรงนี้ดีมากแอดชอบเพราะว่ามันจะบอกตั้งแต่เราเริ่ม run นะครับ บันทึกไว้เลยนะฮะ ว่าเริ่ม run เนี่ยมันเอาไว้ดูประวัติเวลาเรา run ไปนานๆเราต้องการจะดูว่าเรา run วันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับ อย่างแรกแล้วก็ตอนอ่า rebalance แบ่งครั้งแรกเนี่ยเนี่ยสิบดอลสิบดอลเนี่ยได้ บี ที ซี มาเท่าไหร่ และได้ อี ที เอช มาเท่าไหร่ สมมติ run ไป หนึ่ง ปี เพื่อนๆจะเห็นความต่างเลย นะครับว่าตรงเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ current current balance นี่คือปัจจุบันนะเป็น real time มันจะปรับไปเรื่อยๆ สมมติแอด run ไป หนึ่ง ปี สิ่งที่จะเกิดกับบอท rebalance นะเวลาไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะหนึ่งคือ เพื่อนๆจะไม่เสียเวลาได้ความคุ้มค่า เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าข้างบนเนี่ย บี ที ซี จากด้านล่างเนี่ย ศูนย์จุดสามเจ็ดหนึ่งแปด นะข้างบนสมมติอาจจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า และมูลค่าไม่ใช่ สิบ ดอลด้วย จะกลายเป็นสมมติว่า ยี่สิบ สามสิบ แบบนี้เลยนะครับ ส่วน อี ที เอช จากเริ่มเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสามสามเจ็ด เนี่ย ข้างบนเนี่ยปรับ run ไป หนึ่ง ปี อาจจะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เจ็ด นะครับ มูลค่าก็อาจจะ สามสิบ เช่นกัน คือแบบนี้นะครับ เพราะว่าเปิดมา หนึ่ง ปีเนี่ย ขึ้นลงตลาดไปทางไหนก็ปรับไปตามนั้นนะครับ เราจะได้ของเพิ่ม ถ้าราคายังไม่ขึ้นกลับไปมูลค่าเราอาจจะลดอยู่แต่ของเราได้เพิ่มแน่นอน และพอราคาขึ้นตามหลักเนี่ยถ้าเราขายเนี่ยของเราจะน้อยลงถูกไหมฮะ และมูลค่าเราจะเพิ่ม แต่ rebalance เนี่ยพอมันเกิดการทำซ้ำเรามีของเตรียมมาอยู่ละ พอขึ้นเราก็ปล่อยของ ของเราจะลดทีละนิดทีละนิดสุดท้าย พอได้เวลาใน หนึ่ง ปีนะ สิ่งที่จะได้มาแล้วเพื่อนๆอาจจะงงเลยก็คือ เรามีของเพิ่มพร้อมมูลค่าเพิ่ม เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้โฮเฉยๆนิ่งๆเสียเวลานึกออกไหมฮะ เรามีการปรับสมดุล rebalance ทำกำไรสะสมของสะสมเงินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นรอบขึ้นมาเรามีของเรามีเงินเราได้ขายแน่นอน พอลงกลับมาซื้อใหม่ได้ของเพิ่มมากกว่าเดิม มูลค่าอาจจะลดนิดนึง นะครับ เพราะงั้นเปิดบอท rebalancing ต้องให้เวลาไม่เสียเวลาแน่นอน เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ก็สำคัญ นะครับ เพื่อนๆต้องเลือกสินทรัพย์ที่ดีเติบโตได้ ไม่ใช่ไปเปิดเหรียญ Meme เหรียญซิ่ง ไม่รู้จะขึ้นไหม ถ้ามันไม่กลับมาที่เดิมเราก็จะเสียเวลาสะสมเพื่อ หลุดทุนไปอีกนะครับ อ่าโอเค อันนี้ในส่วนของ balance change นะครับ ต่อไป parameter ตรงนี้เราก็มาแก้ไขได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ rebalance นะฮะ ปรับเป็นเวลา หรือ เป็นเปอร์เซ็นต์ และมีการ push คือ stop ด้วยนะครับ คือ stop การ rebalance นะฮะ take profit stop loss มีนะครับ เผื่ออยากจะถึงเป้าแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ take profit เลยหรือ ขาดทุนเท่าไหร่รับไม่ไหวนะครับก็ก็ เอส แอล ตั้งได้แต่แอดจะไม่ใช้นะครับ ส่วนนี้เพราะว่าถ้าเราเลือกสินทรัพย์ดีนะครับ แล้วก็ วางสัดส่วนดีก็มีใช้ไปกว่าครึ่ง นะฮะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้การเปิดแบบ Advanced อีกแบบก็มีนะครับ เดี๋ยวแอดจะเปิดอีกเหรียญหนึ่ง อันนี้เปิดแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมฮะ ในหัวข้อข้างบนเนี่ยเพื่อนๆสามารถสลับมาดูออเดอร์กับบอทของสร้างสร้างบอทกับดูออเดอร์ที่เปิดอยู่ได้นะครับ My order กับ create the bot นะฮะ rebalancing แอดจะเปิดคู่ที่มาแรงตอนนี้คือ Lina นะฮะ สัดส่วนการแกว่งเปอร์เซ็นต์ volatility เนี่ยแรงมากนะครับ แต่แอดจะเอามาใช้คู่กับ ซี ดี ซี Action Zone ในการเข้าออก ไม่ใช่เข้าออกสิหมายถึงการปรับสมดุลตามนะครับ เพื่อความคุ้มค่าเพิ่มขึ้น นะแอดจะเลือกเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆหาเหรียญไม่เจอค้นหาได้เลย เช่นมีเหรียญในใจ Lina อ่าสองตัวเหมือนเดิมนะฮะ confirm สัดส่วนที่แอดจะใช้นะครับ ตอนนี้เนี่ยแอดขออนุญาตสลับมา Trading View นะฮะ ในส่วนของเหรียญ Lina ตอนนี้แดงทั้งกระดานเลยนะเวลานี้ แล้วก็ลงมาสักระยะมีสัญญาณออกนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้จะเห็นว่าแดงอยู่ นะ ถ้าเพื่อนๆเข้าแบบไม่อะไรมากก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปเลย แต่แอดเห็นว่าถ้ามันแดงแอดจะเข้า เจ็ดสิบ สามสิบ ถ้ามันเขียวแอดก็จะสลับ เจ็ดสิบ สามสิบ เช่นกัน หมายความว่าตอนนี้มันแดง ยังไม่เขียวแอดก็จะ เผื่อเงินนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ และเหรียญแค่ สามสิบ พอ เพราะอะไร เพราะตลาดลงเนี่ย เราต้องการที่จะ ถือของให้น้อยที่สุด ถือเงินสดให้เยอะที่สุด เพื่อซื้อ ให้น้อยที่สุดนะฮะ หมายถึงว่าขาดทุนน้อยลงเวลาลงนะครับ เพราะ spot bot เนี่ย การไปถือสินทรัพย์ไปช้อนไปช้อนเพิ่มช้อนเพิ่มมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่กลับกันเราต้องการที่จะถือให้น้อยที่สุด ก็เลยถือเหรียญแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์พอ และ เงินสด ยู เอส ดี ที เจ็ดสิบ นะฮะ บอทนี้ต้องเข้ามาปรับเรื่อยๆนะ ทุกชั่วโมงแอดก็จะปรับ เมื่อไหร่เขียวแอดจะมาปรับกลับก็คือ เดี๋ยวตอนนั้นทำคลิปอัปเดตให้นะครับ ปรับเงินเป็น สามสิบ และของเป็น เจ็ดสิบ ในรอบ ขาขึ้นนะครับ เมื่อแท่งเขียวมานะฮะ ตรงนี้ on การปรับเหมือนเดิม ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เรียบร้อย เจ็ดสิบ สามสิบ create เลยนะฮะ ก็จะมีบอกสัดส่วน confirm นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันแดงนะฮะหนึ่งชั่วโมงเหรียญลีน่า เมื่อไหร่ที่มันเขียวแรก นะครับ แท่งเขียวปิดแท่งหนึ่งชั่วโมงโผล่มาแบบในอดีตเนี่ยก่อนหน้าแบบนี้ นะฮะแดงๆอยู่เมื่อไหร่มีสัญญาณเขียวมา แอดก็จะปรับสลับกลับเลยนะครับ เป็น เหรียญ เจ็ดสิบ นะครับ และเงินสด สามสิบ นะฮะ การปรับก็ง่ายๆฮะ เพื่อนๆกดไป detail ก็ได้นะครับ change อ่า balance re ไม่ได้ต้องไปที่ more นะฮะไม่ใช่ change นะ change detail มันเอาไว้เปลี่ยนครับมาที่ more แล้วก็ change coin ตรงนี้นะฮะแอดก็จะค่อยๆเปลี่ยนตรงนี้เป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เจ็ดสิบ นะฮะสำหรับ นี่ แบบนี้แล้วก็กด confirm นะครับ อ่าบอทปกติก็จะ rebalance อยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าแอดจะเปลี่ยนสัดส่วนครั้งใหญ่เลยก็คือสลับ สามสิบ เจ็ดสิบ เนี่ยไปมาด้วยนะครับ เพราะว่าพอเราสลับเป็นเหรียญเจ็ดสิบ เงินสด สามสิบ แล้วราคามันขึ้นไปแสดงว่าอะไร แสดงว่าเราถือของมากขึ้นและปล่อยของน้อยลง นะครับทำให้เรา run trend กำไรเหมือนโฮเนี่ยมากขึ้นไปอีกกว่าปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเปิดแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ สำหรับคนไม่มีเวลาดูเวลาปรับนะครับ ปล่อยไปเรื่อยๆ ช่างมันจะไปทางไหนก็ไม่ต้องอะไรนะก็ครึ่งๆไปเลยง่ายดีนะครับ สายกลางนะทางสายกลาง แต่ถ้าแบบแอดเนี่ยคือเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราดูเทรนได้เราใช้ indicator นะครับ มาต้องมีเวลามาปรับนะ ตั้ง alert เตือนไว้เมื่อมันมีแท่งปุ๊บก็สลับ ถ้ามันเอาลงต่อก็ปรับกลับแค่นั้นเอง เราแค่คอยปรับนะครับ เพื่อนๆลองดูนะปรับสัดส่วนเองได้นะครับ จะไม่ต้องเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ ก็ได้นะ ถ้าเพื่อนๆมั่นใจเนี่ย แปดสิบ ยี่สิบ เก้าสิบ สิบ ก็ได้ บางคนเนี่ยชัวร์จัดเลยก็ร้อยแทบจะไม่ rebalance ละเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์อัดขึ้นเลย แต่ขาลงเนี่ย ใช้ ห้าสิบ ห้าสิบ ไปก่อนก็มีนะ แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ สายกลางปรับขาลงไป เมื่อไหร่แท่งเขียวมาพร้อมบวกใส่ร้อยเลย นะครับหรือ เก้าสิบ สิบ อะไรเงี้ยนะฮะแทบจะ run trend ขึ้นไปเต็มๆแบบไม่ปรับ แต่พอราคาเอ้าไม่ขึ้นละแท่งแดงมาลงต่อเอ้าก็มากลับมาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ได้หรือ เจ็ดสิบ เงินสด สามสิบ เหรียญอะไรเงี้ย นะเพื่อนๆลองดูอันนี้แอดแชร์ไอเดีย นะครับก็ คลิปนี้ หมดแล้วนะฮะกับ Rebalancing Bot นะครับที่มีการอัปเดตคือการปรับทุนให้น้อยลงนะครับเข้าถึงง่ายขึ้นสำหรับเพื่อนๆทั้งมือใหม่และมือเก่า นะครับขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับและก่อนจะจากไปทิ้งท้ายแอดขอฝาก เป็น Signal Bot นะครับของแอด นะฮะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับตัว Signal Bot แล้วก็รายละเอียดใน VIP Crypto Trade Fanpage Facebook นะครับ ก็คือเป็นบอท Signal ตอนนี้เนี่ยเปิดมา หก วันนะครับ ตอนแรกเนี่ยกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ติดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ และกำลัง กู้คืนกำไรอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาลีน่าเป็นขาลงนะฮะ ขาลงแล้วก็เราผ่านรอบเก็บกำไรใหญ่แล้ว แล้วก็ขาลงก็มีการขาดทุนบ้างผสมกับกำไรบ้างนะครับ ขาลงทำกำไรได้น้อยคือการ sell short นั่นเอง นะครับ ทีนี้ก็แค่รอนะฮะ ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ เพราะว่าดู back ผล backtest เนี่ยน่าสนใจนะครับ แต่ว่าการ run เนี่ยก็ต้องให้เวลานิดนึงนะครับ เข้ามาช่วงลงก็จะขาดทุนก่อน เข้ามาช่วงขึ้นก็กำไรก่อน นะครับ แอดก็ยัง run เองอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ยิงสัญญาณอยู่ นะฮะ เพื่อนๆไหนๆก็เวอร์ชันแอปแล้ว นะครับ พาเข้าไปก็คือถ้าอยากคัดลอกนะครับ โดยที่ไม่ต้อง เชื่อมต่อ Trading View ยิงสัญญาณเองอะไรต่างๆให้ยุ่งยากนะครับ ไปในส่วนของ Influencer นะครับ จะมีของท่านอื่นๆด้วยนะครับ ไปในส่วนของ Strategy นะครับ ซึ่งของแอดเนี่ยคัดลอกตัวเองไว้ละ ก็คือตัวนี้นะฮะ Lina The Flat Strategy ชื่อของแอดนะ ถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอ ข้างบนมุมขวาบนเนี่ย พิมพ์ค้นหาได้ เพื่อนๆพิมพ์ว่า VIP ก็ได้ VIP ก็คือแอดเอง นะครับ จะมีของช่องชัยตาด้วยนะ อ่า แล้วก็ VIP Crypto ก็คืออันแรกของแอดคืออันนี้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไป ยังไม่มี backtest นะ เพราะเพิ่งเพิ่มมา แล้วก็กด subscribe เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนๆก็กด copy now นะฮะ copy now คือ จะ copy เหรียญนี้นะครับ แล้วก็ไปในส่วนของ confirm นะ รายละเอียดเป็นเหรียญลีน่าอยู่แล้ว แนะนำ หนึ่งเอ็กซ์ นะ ขั้นต่ำ ห้าสิบ ดอลลาร์ โดยที่ ไม่ต้องสำรองทุนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่ ห้าสิบ ถ้าเกิดขาดทุน ห้าสิบ เหลือ สี่สิบห้า มันก็จะใช้ สี่สิบห้า ในการเข้านะครับ เพราะว่าเพราะงั้นเนี่ยใช้แค่ ห้าสิบ แล้วก็ความเสี่ยงต่ำนะ เพราะไม่ได้ใช้ leverage คูณสองคูณสามคูณที่จะโดนล้างพอร์ตนะครับ แล้วก็ ที พี take profit กับ stop loss นี่ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เข้าออกตามสัญญาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบแอด นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็ create สร้างได้เลยทีนี้ก็รอสัญญาณที่แอดยิงนะครับ ส่งสัญญาณแล้วก็เข้าตามกันเลย นะฮะ โอเค ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรอยากสอบถามหรืออยากให้แอดทำอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ ได้นะครับ ใต้ช่อง YouTube Channel นะครับ ใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปเลยแอดจะพยายามตอบนะครับ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆนะครับ หรือเพื่อนๆจะกดติดตามเพจ VIP Crypto Trade นะครับ ถามมาในช่อง Messenger หรือในคอมเมนต์นะครับ ก็ได้นะฮะ แล้วก็ฝากห้อง Community ของไทยด้วยนะครับ Pionex Thailand นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ Pionex นะฮะ เป็น Pionex Thai Community นะครับ เพื่อนๆสามารถ กดเข้ามาเข้าร่วมกลุ่มนะครับ เข้ามาจอยมาติดตามกันได้ ในนี้จะมีทั้งทีมงาน Pionex Thailand แล้วก็แอดมินเองนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนะครับที่จะมาแชร์บอทพูดคุยกันในนี้นะครับ และอีกห้องนึงนะครับจะเป็น ห้อง Discord นะครับ อ่า ห้อง Discord นะครับ Pionex Thailand นะฮะ Pionex Thailand Community เป็นห้อง Discord ที่ มีคนอยู่นะฮะ สองร้อยเก้าสิบเก้า คน ออนไลน์ สามสิบสี่ คนตอนนี้นะครับ ในนี้เนี่ยก็จะมีทีมงาน Pionex Thailand นะครับ แล้วก็มีแอดมินเองนะฮะ เนี่ย VIP Crypto Trade นะครับ แล้วก็เพื่อนๆมาพูดคุยสอบถามปัญหาหรือมีเวลามีกิจกรรมนะครับ หรือโปรโมทอะไรต่างๆเนี่ย จะประกาศในทางนี้กับทาง อ่า Pionex Thailand Community Facebook เมื่อสักครู่นะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ทักสอบถามมาได้ แล้วก็ของแอดเนี่ย ใต้คลิปวิดีโอนะฮะ ก็จะมี กลุ่ม ไลน์ Open Chat ของแอดเองนะครับ เป็น VIP Crypto Trade นะครับ แล้วก็ ไลน์ แอดของแอดเนี่ยส่วนตัวเลยเพื่อนๆสามารถแอดเข้ามานะครับ แล้วก็ทักมาพูดคุยสอบถามส่วนตัวได้นะครับ แอดให้รายละเอียดไว้หมดแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นส่วน นะครับ ไลน์ Open Chat VIP Crypto Trade นะฮะ ห้องของแอดเองนะครับ ก็จะมีการ แชร์บอทพูดคุยทั่วไปนะครับ หลายๆบอทนะฮะ มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันตรงนี้ได้ ล่าสุดแอดก็ได้อัปเดตเนี่ยแหละครับ เป็น Pionex Future Grid นะครับ แล้วก็ได้พิมพ์รายละเอียดก่อนเป็น Rebalance Pionex Version App นะครับ ที่แอดจะทำคลิปวันนี้ก็คือตอนนี้ นะฮะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ในการที่จะทำคลิปออกมานะครับ ในอนาคตแอดก็จะอัปเดตคลิปเกี่ยวกับบอทนะครับ แล้วก็ โปรโมชั่นนะครับโปรเจกต์หรือเป็นการ มีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆมาเนี่ยแอดก็จะมาอัปเดตแล้วก็รอติดตามนะครับของ Pionex Thailand นะครับเพราะว่าเขาออกมาเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ยน่าสนใจแล้วก็ตามกระแสแล้วก็ตามทันนะครับ โลกมากๆนะครับมีบอทให้ใช้เยอะมากค่าธรรมเนียมถูกมากคือสายบอทแบบแอดเนี่ย ชอบมากๆนะครับเหมาะมากๆนะฮะ กับที่นี่นะเพราะว่ามีตัวเลือกตอนแรกเนี่ยบอทยังไม่เยอะนะปัจจุบันเนี่ยเยอะกว่าทุกที่แล้วก็ ฟังก์ชันใช้งานเนี่ยคือยืดหยุ่นกว่าทุกที่นะครับทุนก็ดีกว่าแล้วตอนนี้คืออะไรที่เป็น แบบว่าจุดบอดเนี่ยพยายามอุดนะครับแล้วก็ไต่ขึ้นมาเป็นจุดแข็งขึ้นมานะแทบจะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นบอท rebalance บอท grid future grid เทรด future ได้แล้วนะมีสาย earn สายฝากดอกเบี้ยกินดอกนะ ล่าสุดเห็นแวบๆว่ามีลอตโต้ด้วยทายกันเนี่ยสาย bet เริ่มมาก็แล้วแต่นะถูกจริตกับแบบไหนนะ ก็ใช้แบบนั้นได้นะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลาไปกับหน้า Pionex ที่เพิ่งเปิดสักครู่แล้วกันนะ rebalance bot นะครับ เริ่มบวกนะ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า สามสิบ เจ็ดสิบ นะแอดก็รอปรับ ส่วนตัว บี ที ซี อี ที เอช ห้าสิบ ห้าสิบเนี่ยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเหรียญใหญ่ทั้งคู่ โอเคสำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ